6นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันปิดวันสุดท้ายของ การพลิกสนามนะครับหลังจากที่เราได้เปิด มาตั้งแต่ช่วงก่อน 7 วันนะครับ ในวาระที่1นะครับเรื่องที่ประธานแจ้งที่ประชุมทราบนะครับก่อนอื่นก็ต้องเยอะนะครับจำนวนรถจำนวนยานพาหนะก็จะมากนะครับแล้วก็ในพื้นที่ก็จะมีการจัดกิจกรรม เต็มที่นะครับค่อนข้างจะหลากหลายในพื้นที่ต่างๆทั่วทั้งจังหวัดนะครับซึ่งจากการเตรียมการที่ผ่านมาแล้วก็ผลการปฏิบัติผมมีโอกาสได้ไปเยี่ยม นะครับในหลายอำเภอนะครับก็ไม่ครบทุกอำเภอนะครับแต่ว่าเกือบครบเหมือนกันนะครับก็ไปเยอะ วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยโดยรายการผู้ว่ามาแล้วเนี่ยผมก็ได้เน้นย้ำให้ทุกพื้นที่ได้ช่วยกันแล้วก็บริเวณการจัดตั้งด่านตรวจวิเคราะห์ถอดบทเรียน ของปีนี้นะครับกับที่ผ่านมาเราทำมันมีปัญหาอะไรแล้วก็ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรก็เดี๋ยวทางหน่วยที่เกี่ยวข้องคงจะได้พูดคุยกันนะครับว่าแล้วก็จะได้ถอดบทเรียนเพื่อ
11 ถึง 17 นะครับ โดย motto เดิมก็คือชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุนะครับ การปฏิบัติงานทั้งหมดใน 22 อำเภอครับ รวม 208 จุดนะครับ มีผู้ปฏิบัติงานมีเจ้าหน้าที่ 4,560 นายนะครับ และก็จุดตรวจประชาชน 200 สาเหตุพฤติกรรมความเสี่ยงนะครับ ในเรื่องของหมวกกันน็อกนะครับจำนวน 5 รายนะครับ คาดเข็มขัดนิรภัยไม่มีนะครับ จุดนะครับ ปีที่ผ่านมา 1,869 รายนะครับ ปีนี้ 2,208 รายนะครับ เพิ่มขึ้น 339 รายนะครับ แต่ที่น่าสนใจรายนะครับ แต่ว่า 14 รายนี้ก็จะเพิ่ม ของศรีสะเกษเราอีก 1 รายนะครับ ก็เรามีผู้เสียชีวิต3รายนะครับ ซึ่งในข้อมูลเนี้ยเรายังเป็น 2 อยู่นะครับ จากการ refer ของอำเภอ ก็เริ่มจากทางหลวงที่ 1 ที่ 2 แล้วก็ทางหลวงชนบทครับเชิญครับ
เป็นใครขึ้นเลยครับพร้อมกัน
ก็เป็นเคสที่ ทางหลวงหมายเลข2083นะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยครับ ก็ ในส่วนมาตรการของทางแขวงทางหลวงศรีสะเกษที่1เองนะครับ ในจุดที่เรา มีมาตรการสแกนเข้มข้นก็คือจุดเสี่ยงทางหลวงหมายเลข24แล้วก็ ทางหลวงหมายเลข226นะครับเมื่อเทียบกับสงกรานต์ปีที่แล้วนะครับเรามี ผู้บาดเจ็บลดลง1รายแล้วก็ มี
ไฟสัญญาณนะฮะช่วงวันมากับวันกลับ ให้ยาวขึ้นนะฮะก็แก้ปัญห หาไปได้นะฮะแผงคอยไม่ได้ยาวมากนะฮะเคลียร์สัญญาณจะ เคลียร์รถเนี่ยหมดหนึ่งรอบไฟสัญญาณนะฮะ